อะไรเนี่ย ห้ามเข้า ห้ามเข้างั้นเหรอ กู hardcore โว้ย <laughs> ทางนี้ละกัน เดินเดินเดินแต่เดินเดิน นี่คือป่าอะไรเนี่ย ไม่มีตาต้องมองตลอด ไม่นะฉันเคยอ่านไปแล้ว ทำไมมันน่ากลัวจังวะ โอ้ยทำไมมันพูดอย่างนี้เนี่ยลืมเอาทอชมาซะด้วยสิ เฮ้ย ตัวไรนี่ ทำไมรักโลกค่ะ มาทำไมแถวๆนี้เนี่ย เดินต่อดีกว่า อะไรวะ นี่คุณคิดว่าคุณฮอตเหรอ ใครเอาป้ายนี้มาติดไว้เนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้โห ตรงนี้เขาใกล้พลังงานมากเลยค่ะ โอ้ฉันคิดว่าฉันควรจะวิ่ง อยาก เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปเร็วเร็ว ชุบ เฮ้ยมันวาร์ปได้เร็ว เร็วดีเร็วเร็วเร็วหาทางไม่เจอแล้วเร็ว เร็วเฮ้ย เหนื่อยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันคือ Herobrine ฉันไม่กลัวแล้ว มาสิ Time Day อ๋อ no สายฟ้า พันว้าวตึงตึง กลัว Herobrine ยัง